สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Stranded Deep นะครับ จาก part ที่แล้วนะครับ เราก็ได้ กะว่าจะไปล่าฉลามนะครับ แต่ก็ไม่เจอฉลามสักทีนะครับ เพราะมันไม่มาให้เห็นหน้าเลยครับ โอ้โคตรจะทำร้ายจิตใจ เพราะงั้นปืน เอ้า แล้วลูกมันหายไปไหนเนี่ย ลูกปืน งั้นทิ้งไว้ก่อนแล้วกันครับ เรา จะเอาของพวกนี้ไปล่าครับ ฉลามนะครับ กับธนูด้วย นะครับนี่เลย แล้วก็หอก ถือไว้ก่อนหอก หอกหัก โอเคดูหน่อยดิ โอ้ยโคตรหิวเลย หิวมาก อ๋อเกาะนี้จำได้เลยครับ มันจะออกเล็กๆหน่อย แต่ว่ามันมีแยกสองฝั่ง เคยมาแล้วเกาะนี้ แต่ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีผลไม้อยู่ด้วยนะ แต่ว่า <laughs> ก็อย่างที่บอกครับว่ามันไม่เกิดแล้วเศร้าไปดี คือเกมนี้บอกเลยนะบ้านเนี่ยแทบจะไม่จำเป็นนะครับ แทบไม่จำเป็นเลยอะบ้าน นะครับ เพราะว่าเรา สามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีบ้านนะครับ โอเค มีต้นยักษ์คาดตัวนี้ครับ ต้นที่มีผลไม้งอกงวย แต่มันดันไม่มีซะแล้วอ่ะ ก็คือหมดไปแล้วครับ ทำใจ ตัดต้นยักษ์ฆ่าแล้วกันงั้น โอเค แล้วก็คราฟ เฮ้ย คราฟไงละ อ๋อ นี่ กดผิดครับ กดผิด กดผิด โอเค เก็บ ไหนไปมัน นี่ 1 2 โอเค แล้วก็ตรงนี้ต่อ เอ๊ะ เดี๋ยว พอเวลาเอาไปจี้เนี่ย มันก็เป็นสีเหลืองแฮะ และบางครั้งก็เป็นสีน้ำเงิน มันหมายความว่ายังไงครับเนี่ย ไม่รู้แฮะ ช่างมันเถอะ ตรงนี้เป็นไม้ตัด เก็บไม้ไปด้วย ตอนนี้ไม้โคตรขาดแคลน โคตรน้อยเลยนะครับ ไม้เนี่ยเก็บ จะร้องทำนกอะไร ร้องกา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 ก ร้องเงี้ยครับ หมั่นไส้ ตัด กระจาย ตัด โอเค รับรัวๆครับ 13 ชิ้น ขาดชิ้นเดียวก็ครบแล้วเนี่ย โอ้ เสียดาย อ๋อ นี่ไงครบ ครบ ครบ เมื่อกี้ 13 หรือว่า 14 ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ สงสัยตาฝาด ตาหวาน เอ้ย สังกะสี 1 ชิ้นกับหิน หินไม่เอาครับ ของจะเต็มอีกแล้ว ไว้ไว ว่าแต่หินเกิดเพียบเลยเว้ย เดี๋ยวขอไปเดินดูรอบๆเกาะก่อนนะครับ เผื่ออาจจะมีต้นไม้ ไม่ใช่ดิ อาจจะมี ไม้นะครับ ไม้ <laughs> นี่ไงแคมป์เก่าเรา ขอเซฟก่อน เผื่อไว้ นะครับ โอเค นี่ไม้เก็บ เฮ้ย driftwood มันเอาไว้ใช้สำหรับ ไม่เราต้องการ wood stick โอเค ตรงนี้ก็มียักษ์ค่า นี่ไง wood stick โอ้โห ตั้งเรียงกันเลยเว้ย อย่างกับ dying message ของคนตาย นะครับ ตั้งเรียงไว้4ขีด อย่างนี้มันแปลว่าอะไรนะ ไม่รู้สิ บ้าไปแล้วตู ได้6ชิ้นครับ โอ้ น้อย น้อยจุงเบย เก็บไป ผลไม้เกิดบ่อ ไม่เกิดครับ ไม่เกิด มันไม่เกิดแล้วนะผลไม้ เด็ดทีเดียวหายหมดเลย อะไรวะ เสียงเป็ด ตัดไม้ทำลายป่าต่อครับเรา ตอนนี้อยากล่าสัตว์นะครับ แต่ว่า เอ้ย อยากล่าฉลามครับ แต่หาไม่เจอสักที จะว่าไปหมูนี่ หมูก็เหมือนกันนะครับ ไม่เจอเลยนะหมู ลืมไปเลยว่าเคยมีหมูเนี่ย อัปเดตเกมขึ้นมาใหม่ แต่ก็ยังไม่เจอหมูครับ หมูมันตายแล้วหรือเปล่าเนี่ย หรือมันสูญพันธุ์หมดแล้ว สูญพันธุ์หมดโลกอะไรเงี้ย อันนั้นอะไรอันนั้น ลอยดูดู อย่างนี้ต้องไปดูครับ ต้องไปดู นั่นครับ เห็นแล้วน่าสงสัย เอ้ยเรือ ไม่เคยเห็นมันโดๆอย่างนี้เลยนะ น่าจะเป็นลำใหม่ครับ ลำใหม่ชัวร์ป้าบ 1,000,000%เนี่ย ว่ายน้ำนั่งถือธนูโคตรลำบาก เอ้ย ปีนอ่ะปีนปีนปีนได้ เป็นที่ใหม่ครับ แน่นอน เพราะว่าผมไม่เคยมาแล้วก็ไม่เคยเห็นด้วย ตรงนี้ ที่ใหม่ชัวร์ ชัวร์ป้าบ เอาอีกแล้ว มันบักอีกแล้ว เข้าไปเอาของไม่ได้ อย่างนี้ตลอดเลย <gasps> ไฟฉาย แจ๊ะแจ๊ะ ซ้ำแล้วก็ซ้ำอีกได้ครับ ไฟฉาย เพราะว่ามันแยกแล้วนะครับ มันจะไม่ได้เป็นแบบที่เรากด R ปุ๊บติดปั๊บเลยครับ แต่ว่าเราต้องเป็นแบบถือแล้วนะ มันทำมาเป็นแบบถือแล้ว ไอ้ไฟฉายเนี่ย ส่วนที่เหลือ อ้าว ตู้อื่นถูกเปิด แต่ข้างหน้ายังไม่ถูกเปิด หรือว่าเรามาแล้วเพียงแต่ว่าจำไม่ได้ แล้วก็ลืมค้นด้านหน้า อย่างนั้นแน่ๆเลย ตรงนู้นก็มีอีกครับ ใช่ใช่ ตรงนี้มาแล้วนี่หว่า ตรงนี้ก็มีจุดด้วยเรือ โอ้โห ดูแล้วสยองแปลกๆนะครับมันสยองนะเนี่ยร้อนๆนะครับ ดูดิครับ แต่ประตูยังไม่ถูกเปิดด้วยเว้ย แสดงว่า ของยังไม่ถูกค้น แอนติไบโอติกเก็บไม่ได้ของเต็ม แป๊บแป๊บไว้ขึ้นก่อนอึ๊บอุ๊บ ตรงนี้ยังไม่มาค้นเลยนะครับ ทิ้งอะไรดี โคตรหนักใจอ่ะ ทิ้งใบกัญชาไป เอ้ามันทิ้งไม่ได้เว้ย เอ้าเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เอ้าแต่มันเก็บซ้ำได้อะไฟฉาย เมื่อกี้มันเก็บซ้ำได้อะ เอ้า งงสังกะสีทิ้งไปเลยไป เอ้า ทิ้งไปปุ๊บ อาจจะ อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วพอเราไม่ถืออะไรครับช่องมันก็จะว่างหนึ่งช่องแต่ถ้าเราถือก็จะว่างสองช่อง อย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้ว อีกอย่างทิ้งอะไรดี มันเป็นอะไรที่หนักใจมากนะครับทิ้งไม้ดีกว่าไป โอ้ทิ้งไปอีกหนึ่งเกินไปหนึ่งเกินไปหนึ่งเก็บ โอเค ไว้ขึ้นก่อน ถือไว้ดำน้ำ แอนติไบโอติกโคตรสำคัญเวลาป่วยอะไรเงี้ย โอ้ตะเกียงโอ้โหของ rare item ไอ้ ขึ้นก่อน ได้ของ rare item มาเป็นตะเกียง โอเคต่อ จำได้ตรงนี้มีอีกนะโอ้โหถังน้ำมันดีครับจะได้ไม่ต้องลก เปลืองช่องอยู่ ขึ้นก่อนจะตายแล้ว จะตายเพราะหิวด้วย ดำต่อมันต้องมีอีกจุดหนึ่ง เป็นจุดกล่องเล็กๆสีเขียว อยู่ข้างบนนี่แหละข้างบนเรือ จำได้เนาะ อุ้ยยางอุ้ยอ้าว อีกแล้ว โชคดี <laughs> ได้ใช้เลย โอ้โหไอแมน โอ้โหมาดักนี้เลยครับดักควาย ดักแหวะ ยังครับยังรอดอยู่ แม่งมันมาดักเลยครับ โคตรเทพ โอ้โหโคตรรู้หลักการ มานั่งดักเลยเว้ย แต่โชคดีที่มีแอนติไบโอติกพอดีครับที่เราเก็บมาพอดีเลย ขอไปเช็คดูอีกรอบแล้วกัน เรือนี้จะว่าไปมันก็ใหญ่นะใหญ่แล้วก็กว้าง อู้ อู้จะโคตรโคตรตอนแล้วโอ้ย เลือดไม่ลดบุญแค่ไหน อ่ะ ล่าปลาดีกว่าเว้ย ไป กินปลาซาดีนี่แหละเอ้ย เฮ้ยเอ้ย เอ้ย เฮ้ยเอ้ย มันใช่หอกล่าปลาหรือเปล่าวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวขึ้นก่อน ผมว่ามันคงไม่ใช่หอกล่าปลาแหละ นะอ่ะใช้มีด เอ๊ะไอตัวนี้ไม่เด็กไม่เด็ก แดกทีมีมันมีทิ่มเหงือกกันบ้างแหละ คือฉลามก็ไม่เจอเลยอะ ปลานี้แล้วกันนะ โอ้ฟันไม่ได้ด้วยเว้ย จะตายอีกแล้วโอ้ย เลือดไม่ลด ดีครับดีดี เฮ้ย หอกนี้ใช้กับปลาไม่ได้ ต้องเป็นหอกแบบไหน หอกแบบนี้เหรอ เวรกรรมและขับได้นี่หว่า ครับโอเค ต้องวาง <laughs> ต้องวางใต้ทะเล สนอกนี้ทิ้งไป เก็บนี่มาโอเคเนี่ยครับล่าปลา อันนี้คือหอกล่าปลาแหละครับ หอกล่าปลามันก็เปลี่ยนแล้ววิ จะเอาปลาไปแดกมั่ง อะไรเนี่ยไม่เอา ไหนเฮ้ยนี่ปลาแปลกจิ้ม จิ้มไอ้แม่งเล่นตัวไม่เล่นด้วยก็ได้โอ้โห ไปดีกว่าเฮ้ยมีกล่องด้านหลังเว้ย เพิ่งเห็น เดี๋ยวขึ้นไปเช็คก่อน นี่ดีนะที่อ้อมมาด้านหลังครับเห็นกล่องเลย ถ้าไม่อ้อมมานี่คงไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย กล่อง เปิดแต่โอ้โห งดงามงามงด air tank ยิ่งกว่าได้ทอง ของแรโคตรๆซึ่งไม่รู้ว่าไปเติมไหนด้วยนะครับเนี่ย โอ้ ทิ้งก่อน ไม้ทิ้งไป เก็บหอกมาโอเค เหลือไว้ช่องนึงครับเผื่อเจอของอะไรที่มันสำคัญจำเป็น มีบันไดไว้ทำซากเลยเนี่ยปีนไม่ได้ เจอ air tank ครับโอ้โหโคตรแร เออใช่เราจะล่าปลานี่ว่ะเฮ้ยจึกเอื้อ เฮ้ยจึกเอื้อ เฮ้ยเอาเก็บไม่ได้ปลาเมื่อกี้ปลาซาดีน ได้3ตัวเอาเก็บได้ครับเก็บได้เก็บได้ ผมนึกว่ามันแยกประเภทปลาซะอีกชึก โอเคเก็บ กลับบ้านแล้วครับ นี่มาไกลเพื่อมาล่าปลาเนี่ย ตอนแรกกะว่าจะล่าปลาฉลามดันไม่เจอซะงั้น กลับบ้านดีกว่าไปย่างปลาแดกที่บ้าน แล้วก็ต้องมานั่งถูอย่างนี้อีก ลืมไปเลยไม่ได้เพิ่มฟืนอีกแล้วครับท่าน ลืมอีกแล้วครับท่าน ปืน เพิ่มฟืนแล้วก็นะโว้ย จงลุกโชน จงลุกโชน จงลุก โอ้ยถูจนมือนี่จะไม่แทนแล้ว ได้สักทีครับ กินปลากินปลา เสริมแคลเซียมในร่างกายบ้าง ไปครับ เอ๊ะแคลเซียม โอ้ยติด เอ้ยนึกว่าติดบั๊กอีกแล้ว ติดค้างอะไรเงี้ย เป็นลูกหนี้เป็นลูกหนี้ทุยขายต่อ20 บาทมันจะมีคนซื้อไหมเนี่ยมุกนี้ นะวางไป ทอดย่างอย่างเดียวช่วงนี้ ช่วงแห่งการปิ้งย่าง ฟืนฟืนฟืน เนี่ยเพราะว่าน้ำนี่มันหมดแล้วครับต้มได้แค่นิดหนึ่ง ฟืนหมด นะจุดไฟเลยแชะแชะ มันต้องแชะแชะ ถูถู ทาถู ถูจนมือจะไม่แทนนะครับเห็นแล้วแบบเสียวมือแทนเนี่ย ไม่รู้เผลอๆ ไม้ตำมือบ้างอะไรบ้าง <laughs> โอ้ดราม่า กว่าจะติดเอามาดื่มก่อนสิ เดี๋ยวตายแล้วก่อน ดื่ม โอเค เพิ่มฟืนอีกสักหน่อยดีกว่านะครับ จะได้ต้มแล้วคงกระพัน ยาวนาน เอาเพิ่มไม่ได้แล้ว โอเค ไม่ได้ก็ไม่ได้ ส่วนอาหารนี่สุกนานแน่นอนนะครับรอไป รอต่อไปเลย ไฟฉาย เก็บไว้ที่ตัวนะครับ ไฟแช็กเก็บไว้ในกองนี้แหละ อย่ากับขายเศษเหล็กไงไม่รู้ครับ ขายของมือสองเนี่ยเอ้ยตรงนี้ก็มีนี่หว่าน้ำ ลืมมอง โอเคเอามาดื่มก่อน อีก3หลอด1 2 3ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาหมดเลย เอาไปเติมน้ำก่อนครับแล้วก็ต้ม มันต้องมีสำรองครับ ไม่งั้นชีวิตจะอยู่ยาก ก้มเติมน้ำ นี่ครับการเติมน้ำ แบบไฮเทค โอเค ก็ไปวาง ฟืนรู้สึกจะเพิ่มได้ครั้งละ2นะ ที่ว่ามันหมดเนี่ยมันเพิ่มได้ครั้งละ2มันก็ได้แล้วอะนะครับมันก็เพิ่มต่อไม่ได้แล้ว นะครับ ไฟแช็ก ต้องเรียก <laughs> ไม้ถูดีกว่า เรียกไฟแช็กมันดูแปลกๆไงไม่รู้ครับ เพราะมันไม่ใช่ไฟแช็ก โต โต ติด ติดโว้ย นานไปแล้ว กว่าจะติด อาหาร กว่าจะสุก ให้ฉันรออีกนานไหม ก็มันท้อนใจ ไปกินคอโคนัทก่อนดีกว่าถ้างั้น ถ้านานอย่างนี้ เดี๋ยวจะไม่ทันการ เดี๋ยวจะมองซะก่อน กินสักลูก โอ้โห เด็กไม่เกรงใจกันเลย อีกซีกนึงอ๋ออยู่นี่ กินงับ งับ ยาแอนตี้ไบโอติกเก็บไว้ตรงนี้แหละขี้เกียจเอาไปครับ ปิด โอเค save อีก <laughs> save แล้ว save อีก โอเคครับผมสำหรับเกม Stranded Deep นะครับ part นี้นะฮะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้ต่อ part หน้านะฮะ